ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับพบกับช่องทำมาหากินบายคุณเองสัมปปีครับ คลิปนี้นะครับผมจะนำต้นมะพร้าวนะครับที่ปลูกไว้ที่บ้านนะครับพอดีว่า ปลูกแล้วมันใกล้ต้นไม้อื่นนะครับต้องเลือกไว้สำหรับ ที่แถวนั้นนะครับต้นเดียวนะครับ อันนั้นคือมันอยู่ใกล้ต้นมะยงชิดนะครับกับต้นมะพร้าวผมก็เลยเลือก ต้นมะยงชิดไว้ที่บ้านครับส่วนต้นมะพร้าวผมก็เลยจะย้าย มาปลูกนะครับที่ ข้างบ่อกุ้งครับ ด้านหลังผมนะครับผม ก็เตรียมอุปกรณ์ไว้ก็คือมี ดินปลูกครับพร้อมสำหรับปลูกนะครับ แล้วก็ขุดหลุมไว้มี ไม้สำหรับค้ำต้นมะพร้าวไม่ให้มันล้มนะครับตอนที่เตรียมปลูกนะครับ ตอนที่ปลูก แล้วก็ปลูกเสร็จครับก็จะค้ำยันไว้ก่อนนะครับผม ให้ กะว่าจะให้รากมาเดินก่อนนะครับ ต้นมะพร้าวก็อยู่ด้านหลังครับห่อมาด้วย แพเขียวครับ กัน ดินออกจากรากนะครับเวลาขนย้ายนะครับผม เดี๋ยวผมก็จะทำการปลูกครับ อันนี้มันอายุได้ปีกว่าแล้วครับ ก็ไม่รู้ว่าจะโตหรือไม่นะครับมาปลูกดินที่ เป็นดินตมนะครับ ดินเหนียว ต้องลองดูครับเดี๋ยวจะใส่ อินทรีย์วัตถุลงไปเยอะๆครับ ครับก็น่าจะ โอเคครับเดี๋ยวมาดูกันครับ ครับผมก็ มีเจ้า ดินปลูกนะครับ ใส่ลงไป2ถุง เดี๋ยวจะใส่กลบหน้าอีกถุงหนึ่งครับ ข้างล่างก็จะมี เปลือกถั่วลิสงอ้าวไม่ใช่ครับใบถั่วลิสงที่ ผมเก็บเม็ดกินแล้วนะครับก็ใส่ลงไปบ้างนะครับ เดี๋ยวก็คงต้อง เอาดินปลูกใส่ข้างบนอีกหน่อยนึงครับเพราะว่ามันเป็นดินเหนียว ผมก็ยังเอาดินเหนียวผสมอยู่นะครับเพราะว่าเดี๋ยว มันจะโคลนเคลนได้ง่ายนะครับถ้ามีดินเหนียวผมคิดว่าน่าจะดีครับ เดี๋ยวใส่อีกถุงหนึ่งนะครับผม ครับเรียบร้อยครับ ครับก็ปลูกเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ ต้นมะพร้าวต้นใหญ่ที่ย้ายมาจาก บ้านนะครับเอามาปลูกที่ ริมสระ นะครับผมอันนี้ก็ใกล้กับ น้ำพอสมควรครับหน้าแล้งก็คงไม่ต้องรดน้ำนะครับถ้ารากเขาเดินไปถึง ส่วนหญ้าที่มองเห็นก็คงต้องเกี่ยวให้ วัวให้ควายนะครับ ตอนนี้กำลังงามเลย ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับผู้ชมนะครับ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าอนาคต 2-3 ปีข้างหน้า มันจะโตไหม จะได้กินลูกไหมนะครับหรือว่ามันจะตาย เพราะผมก็เพิ่งเคยทำเหมือนกันนะครับ ฝากกดติดตามช่องของผมนะครับ ทำมาหากินบายคู่หนึ่งซัมเปอร์ปีนะครับ สำหรับคลิปนี้ ขอบคุณและสวัสดีครับ